กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้มาเก็บนะครับ ต้นพันธุ์กระจับเขาควาย 73 ต้นนะครับ มาดูผลงานกันเลยเนาะ ต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับ ไซส์เหมือนเดิมนะครับ เท่าๆฝ่ามือ แล้วฝักกระจับนะครับ จะออกบริเวณใต้ยอดนะครับ จะออกประมาณเดือนที่3นะครับ ถึงเดือนที่4นะครับ ฝักจะเป็นรูปเขาควาย สามารถเก็บฝักไปต้มกินได้นะครับ หรือว่าจะกินเนื้อแบบสดๆก็ได้นะครับ ต้นพันธุ์อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ไซส์ อายุประมาณ 2 เดือนนะครับที่เราจำหน่ายเนี่ยอายุ 2 เดือน จะเริ่มออกฝักในเดือนที่ 3 และ 4 นะครับ ก็คือ อายุรวมๆประมาณ 4 เดือนจะออกฝักนะครับ ก้านพองน้ำเนี่ยบีบได้เลยคล้ายผักปองนะครับ นิ่มๆนะครับ อมน้ำมากๆ ลักฝอยเขียวๆฟูๆมีลักษณะคล้ายกับสาหร่ายนะครับ ความยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวคือจากยอดถึงโคนเนี่ย โคนคือจุดที่เราตัดไปเนี่ยแบบนี้เห็นปะประมาณ 1-2 ฟุตนะครับ ประมาณ 1-2 ฟุต แล้วก็ต้นกระจับ เป็นพืชน้ำที่ขยายพันธุ์ค่อนข้างไวนะครับ นี่ มันแตกแขนงหรือว่าแตกต้นอ่อนเนี่ยออกจากลำต้นนะครับ แบบเนี้ย ซึ่งถ้ามี แบบนี้มานะครับ เราก็แถมไปให้นะครับ เราไม่เคยดึงออกเลยนะครับ แบบเนี้ยเนี่ยแถมมาให้ลูกค้านะครับ นี่ต้นพันธุ์อ่อนๆเห็นปะ นี่เดี๋ยวจะกลายเป็นต้นกระจับน้อยๆนะครับ เราเก็บมาจากในสระนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลย ต้นกระจับปลูกได้ทุกระดับน้ำนะครับ น้ำตื้นในคูปลูกได้ครับ ดีด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีสระน้ำลึกนะครับ ก็ปลูกได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ากระจับรากมันยาวนะครับ วิธีปลูกเราก็ปลูกไว้ริมๆนะครับ เอารากริมๆไปริมๆเดี๋ยวพอโตมันก็จะค่อยๆแผ่ออกมาแบบนี้เองนะครับ หากต้องการต้นพันธุ์กระจับไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ